อ่ะ เอาไหม
ทำไม
ทำไงก่อน
เล็กคิว
ให้กินกี่เม็ด How many?
ทำไม
How many? How many you want? ทำไงก่อน ทำไงก่อน ทำไงก่อนคะ
Thank you.
อ่า อ่ะโชว์ให้ดู
กินไป
กิน โชว์ให้ดูก่อน โอเค อ้ำ อร่อยไหม อร่อย
อร่อย
อลิกินวันละกี่เม็ดคะ
อน
One only one enough
รับ
enough นะ
จำ
No only one
อะไร
one พอแล้ว โอเค พอแล้วนะ อันเดียวพอนะ เอ๊ะอันนี้อลิชอบมากเลยใช่ไหมคะ ชอบไหม ชอบมากไหม ชอบมากใคร ชอบมากไหม ชอบมาก
เห็นแป
แอมแปร์อะไรลูกน้าแอมแปร์เหรอ คิดถึงน้าแอมแปร์เหรอลูก
เจ้ากง
ฮะ คิดถึงน้าแอมแปร์เหรอลูก
น้องน้อง
กินน้องๆด้วย โอเค อ่ะกินน้องๆอันนี้ใช่ไหม แค่นี้ใช่ไหม
มาเอา
เอาน้องๆไหม กินป่ะน้องๆ เอาน้องๆไหม ฮะ เดี๋ยวมามิเทให้ เอาป่ะ เอาไหม เดี๋ยวมิเทให้
โจโจ
เอาโชว์ โอเค โอเค โชว์อลิกินอันนี้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ ตั้งตั้งแต่กี่ขวบ ตั้งแต่หนึ่งเดือนนะ โอเค ตอนนี้อลิจะสองขวบแล้ว
มามีมามี
มามี อ่ะ กินโชว์ก่อนเร็ว กินโชว์ก่อน หนึ่ง สอง อืม หมดเกลี้ยงเลย โอ้โห ชอบไหม
ชอบ
ชอบ ชอบกินอะไรคะ ชอบกินอะไร ชอบกินอันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม นี่ พอแล้วนะ วันนี้เก็บแล้วนะ ต้องกินข้าวแล้วนะลูก bye bye ก่อน
ยา
bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye โอเค กิน
ไปไหมมามี
อันนี้อลิกินอะไรคะ นี่อลิกินอะไรคะ นี่กินอะไรคะ
ไปไหมมามี
หืม bye bye อ่ะ กินด้วย อันนี้อะไร นี่คืออะไร อันนี้คืออะไรคะ กินก่อน กินโชว์ก่อน กินโชว์ก่อนเร็ว